ทายสิครับท่านผู้ชม ผมกำลังกวนอะไรอยู่ครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ตอบยังครับ ตอบยังครับ มีใครตอบว่ากวนตีนไหมครับ ไม่มีนะครับ ผมเป็นคนน่ารักนะครับ นี่ไม่ได้กวนตีนนะครับ นี่กวนของเหลวอยู่ครับ มีใครรู้ไหมครับ มันคืออะไรครับ ต้องกวนอย่างเงี้ยครับ 40 นาทีครับ นี่เพิ่งจะไม่กี่นาทีเองครับ ผมเรื่อยๆครับ เมื่อยครับ เพราะฉะนั้นหาเงินซื้อกินเองดีกว่าครับ อย่าทำเลยครับ ลำบากครับ แล้วก็ไม่ต้องต่อราคาด้วยนะครับ มันเมื่อยไงครับ คนทำต้องกวนไปเรื่อยๆครับ แล้วหมุนทางเดียวด้วยครับ ต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ห้ามหมุนทวนเข็มนะครับ เดี๋ยวงงครับ หมุนไปหมุนมาก็ไม่ได้ครับ ไม่ต้องนับรอบนะครับ เพราะมันเยอะครับ ได้ยินอะไรไหมครับ เสียงแว่วๆ นี่เราควรจะซื้อเครื่องกวนนะครับ ปล่อยมันกวนไป <laughs> งั้นเมื่อยมือครับ เข้าใจว่าคนขายคงใช้เครื่องกวน อันนี้ภรรยาผมใช้สามีกวน เพราะสามีเป็นคนชอบกวน พอนะครับ เมื่อยแล้วครับ